ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็ พบกันอีกครั้งนะครับ ก่อนสิ้นปี 66 นะครับ วันนี้นะครับ นำเหรียญ พระเจ้า ขออภัยครับ เหรียญพลเรือเอกนะครับพระเจ้าบรมวงศ์ เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เป็นเหรียญ หลังกงจักร สมอเรือนะครับกงจักรสมอเรือนะครับ รุ่นนี้นะครับท่านใดสนใจครับสำหรับ ทหารเรือหรือศิษย์ลูกหานะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็ได้ครอบครองนะครับไว้เป็นสิริมงคลนะครับ ก็ ทักเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สวยทีเดียวนะครับสำหรับกรมหลวงชุมพรเหรียญนี้ครับ ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ด้านหลังเป็นกงจักร สมอเรือนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบ ก็ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ